สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับในเสาร์วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เขาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันครับแจ้งมาหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้นะพี่ยางรอเหรียญมั้งนะครับเอาเบิ่งงัวงามแล้วมาเบิ่งงัว เลี้ยงงัว นะงัวห่างงัวจอยนะ เป็นยังไงเนี่ยนะครับราคาโอ้ ครับ อย่าง งัวเนื้อ อย่างไม่อยากไปนะครับ เนาะ ทางคุณห่างเวียดกำลังต่อราคาอยู่นะ สาวหน่อยๆสาวหน่อยงัวเครื่องเหลือง เจ้าบาทเนาะ สาวหน่อยจอยๆเพิ่งส่งตัวเป็นตะวีทรงดอกเนาะ แต่ไม่จากตัวนะครับวันนี้ สาว พร้อมผสม สาวพร้อมผสมสูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ เครื่องดำๆนะครับ เอานมสีนมสวน ค่าจะบาทครับเนี่ย สองหมื่นหกพันนะสาวหก งัวแดงแดงยาวๆนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าสาวหก นั่งกันจะบาทครับ อันนี้หมื่นหกนะครับนางนี้นะครับ เปิดไว้นะครับ สูงประมาณร้อยนะครับ อันนี้หมื่นหกนะครับเครื่องดำๆนะครับ ขวัญอยู่หวังนางขับนะครับ หรือเรื่องนี้นะครับ ครับสูงร้อยสามสิบบวกนี่นะครับ อันนี้หมื่นเก้านะครับ ยาวๆสูงประมาณร้อยสี่นะครับ เอา ต่อได้รถได้คือเก่านะครับ วัวยังขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยอยู่นะครับเอาไปขุนเพิ่มจักหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์แปดสาม เก้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่งห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะครับ นางนี่นะครับ ยางวนเบิ่งเครื่องกัน
สามหมื่นห้าเสียสามหมื่นห้าแม่ลูกอ่ะ
เอานะครับ
นี่นี่ สามหมื่นห้าพันลูกแม่ โคตร
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นี่แม่ผสมได้สิบห้ามือหรอ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้ามันแบบแม่ลูก
เออมือท้ายมือดีเราบอกขอโทษเรา
สามหมื่นห้าสมมตินะครับ อยากได้
เขาจะพันสามสี่
อ่ะสูงร้อยสาม สามหมื่นห้า
ธรรมดา
เครื่องดำนะครับ ขาดน้ำเหลืองจักหน่อยนะครับ อืมนมซีอยู่นะครับนะครับ หัว หนังเนี่ยมีอายุอยู่นะครับ อืม อืม อืมครับ ไม่ใช่ละ สามหมื่นห้าพันนะครับเมียลูกนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนั่น ลองเบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์โทรเบอร์ ครับ เดี๋ยว เอา ตอน นี่ครับ มื้อนี้นะครับบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับงัวหนาแน่นนะครับงัวหนาแน่นแล้วก็งัวเนื้อขายดีอยู่นะครับ นะครับ ราคาก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ครับสาวน้อยก็หมื่นกว่าบาทนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ ร้อยสามสิบกับหมื่นกว่าบาทนะครับหลอดสองอยู่นะครับ ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเห็นงัวโค้งนะครับงัวโค้งงัวจอย ราคาบ่ทันนี่อยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปย่างเบาะเบิ่งก่อนว่าราคายังยืนอยู่ครับ ครับว่างัวเนื้อก็ยัง ก็บ่กระเตื้องปานใดนะครับ พอไปได้นะครับ ไปเบิ่งท่านนี่เพิ่นต่อราคากันงัวสาวงามๆก็สองหมื่นนะครับ ทางนี้เพิ่นให้ราคากันอยู่บ่ งัวผู้แบบทรงแบบ เหลี่ยมเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่มีนะ
ข่อยคิดว่าห่าข่อยล้มนี่ข่อยสิลุกจั่งใดข่อยยังคิดอยู่เดี๋ยวนี้
อืม เพิ่นกำลังให้ละเพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่
มันบ่ไหวมันเย็นอีหลีมือผมจนว่า
สองสาวมันให้ราคากันอยู่นะ มันต่อกันอยู่นะต่อราคากันอยู่บ่ อ๋อ นะครับสูงสาว สูงร้อยสี่สิบบวกครับ ร้อยสี่สิบบวก เดี๋ยวเบิ่งอ้อมเบิ่งกันนะ ครับเครื่องดำๆนะครับ เอาสามเครื่องดำทั้งสองตัวเลยนะครับ ครับขายยางครับใหญ่ยาวด้วย ค่าจะบาทนะครับ
คู่นี้ไว้ไว้สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันไปเป็นคู่นั่นนะครับครับ ไปเป็นคู่สี่สิบสองครับ ตัวละ สองนะครับ นับไซส์นี้นะครับสาวงามๆนะครับ ตัวหนึ่งสูงร้อยสามห้าตัวหนึ่งสูงร้อยสี่สิบนะนั่งนั่นนะ อันนี้ก็อันนี้เปิดใส่ในเศร้าหนึ่งเศร้าสองหนึ่ง สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เก้าห้าเจ็ดศูนย์
เก้าห้าเจ็ดศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันเอาหัวสาวงามๆนะครับแน่นๆราคาสองหมื่นนะครับ ครับ ครับไปเป็นครูสี่หมื่นสองนะครับไปเป็นแบบเครื่องดำๆนะครับค่ายสวยนะครับโครงสร้างดีนะครับ อย่างนี้เนี่ยนั่งนี่กล้ามเนื้อสวยๆหนังหนาดีนะครับขวัญก็จับดีนะขวัญอยู่มองนั่งครับนะครับ ครับขวัญจับดีอยู่มองนั่งครับนะครับหนังกล้ามเนื้อสวยนะครับ เครื่องดำๆแน่นๆนะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับ พอได้เบิ่งครับ พวกบางนี่เล่เล่มันคืองาม เล่สีไหมทอง ครับ เบิ่งบ่คือดอกนะครับย่างเลาะไปนะครับ ย่างเลาะเล่นเลยนะ งัว ไทยๆนะครับ เดี๋ยวให้มินเร่งมึงกันนะครับ อ่ะทางนี้ก็มีอยู่เด้อพี่น้องงัวจอยงัวห่างก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่าบ่มีคนขายนะครับ ครับ นัดนี้บ่รู้ดอกราคาเป็นจั่งใดบ่รู้นะครับงัวโครงนะครับงัวจอยงัวโครงราคาเป็นจั่งใดเนาะ สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยจักบาทนะครับสาวน้อย
สิบห้าเก้าร้อยครับ
หมื่น หมื่นห้าพัน นะครับหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับ หมื่นห้าพันเก้าร้อย เอานะครับโครงสร้างใหญ่ที่สูงร้อยสามห้านะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ร้อยสามห้าบวกครับ หมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับเอา เล่จักบาทครับพี่เล่ ว่าของเขาเจ้าของเขาเจ้านะครับ เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ นี่เบอร์ติดต่อบ่
สายแป๊บนึงเลยบ่ครับ
ได้ครับ
แม่ครับคนไปรับเงินอยู่
โอ้เพิ่นไปรับเงินอยู่นะครับครับเป็นไงนะครับย่างไปเบิ่งครับ ครับเจ้าของงัวเพิ่นบ่อยู่นะครับ ครับ สาวน้อยๆสูงร้อยยี่สิบห้าบ่เนาะ สาวน้อยงามๆจักบาทนะครับ
ห้องไว้ตัวละหมื่นหกครับ
ตัวละหมื่นหกนะครับราคาประมาณนี้ทั้งหมดไซส์นี้นะครับ เครื่องดำๆน้องกายางงามๆน้องครับ ครับสวยนะครับ หมื่นหกหมื่นหกน้องนะครับ
สามหมื่นสองครับ
นะครับคู่นี้สามสิบสองนะครับไปเป็นคู่สามสองนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์เก้าหกนั่นครับนะครับสามสิบสองไปเป็นคู่นะครับ เบื้องไทยสวยๆนะครับ นะเบื้องไทยสวยๆนะเครื่องดำๆนะครับ เครื่องดำๆนะครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับพ่อไปได้อยู่นะครับพ่อไปได้อยู่นะครับ งัวเนื้อก็ขายดีอยู่นะครับแลนอยู่นะครับงัวเนื้อนะครับ ในห้างกับเขาหลายนะครับ ในห้างเวียดนามกับเขาหลายนะครับ อ่ะเป็นนี่นะครับ พ่อไปได้นะครับ อ่ะ บรรยากาศซื้อขายต่อรองกับมีนะครับให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าอากาศหนาวนะครับวันนี้นะครับ อากาศหนาวนะครับ งัวหลายๆนะครับ ในหอยในห้างกันหลายนะครับ